สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมก็ออกมา test drive นะเพื่อน คันนี้ก็เป็น Body ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะ เป็น C Class นะ อาคารที่ลูกค้าแจ้งนะเพื่อนก็คือว่ามีน้ำมันรั่วนะ ใต้ท้องรถนะอาการหนึ่งแล้วก็อีกอาการหนึ่งคือว่าเวลาวิ่งความเร็วประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยนะเพื่อนนะ จะมีเสียงหอนนะบริเวณด้านหลังนะทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลย นะ แต่ว่าถ้าเกินประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามไปไม่ค่อยได้ยินแล้ว เสียงที่จะชัดก็ประมาณ แปดสิบ ร้อยหนึ่งนะ ก็ทำการตรวจเช็คแล้วเพื่อนก็ในส่วนของน้ำมันเครื่องรั่วเนี่ยก็ พบว่าเป็นรอยรั่วที่บริเวณชุดซ่อมเทอร์โบนะเพื่อนนะก็คันนี้ก็ใช้เครื่องยนต์เป็น อ่า เอ็ม สองจุดหนึ่ง Evo นะก็คือยังเป็นระบบของเป็นเทอร์โบนะเป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบแถวเรียงนะแล้วก็เป็นเทอร์โบแต่ว่าถ้าเป็นตัวโฉมก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็จะมีเครื่องที่เป็น สองจุดหนึ่ง ธรรมดานะเพื่อนแต่ว่าเป็นคอมเพรสเซอร์นะก็นั่นเราจะเรียกว่า สองจุดหนึ่ง นะนะแต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเรียก สองจุดหนึ่ง Evo นะ ก็จะเจอบ้างเพื่อนนะเพราะว่าด้วยอายุการใช้งานเขานะซีลอะไรก็แข็งแล้วก็เปลี่ยนชุดซ่อมเทอร์โบไปเลยก็เรียกว่าไล่ข้างแหละฝั่ง อ่าฝั่งเทอร์โบอ่ะก็เปลี่ยนทุกจุดนะ O-ring แล้วก็จะมีน็อตตัวเปลี่ยนเนี่ยจะเป็นน็อตเบนโจอ่ะก็จะเป็นน็อตแบบอ่าเรียกว่ามี check valve แล้วก็จะแก้ปัญหาที่ว่าเพื่อนๆเจอว่าสตาร์ทเช้าๆแล้วมีควันควันขาวออกมาอะไรเงี้ยนะก็สังเกตดีเพื่อนถ้าเกิดว่าน็อตจะไม่ได้เปลี่ยนมาเนี่ยเพราะว่าน้ำมันมันก็จะลงไปที่เทอร์โบนะพอสตาร์ทแรกๆมันก็จะมีควันขาวนะก็ลองสังเกตดูนะแต่ก็ถ้ามาเช็ครั่วซ่อมรั่วอะไรพวกนี้นะทาง dealer เลยเนี่ยเขาจัดการให้อยู่แล้วนะ ช่างที่เขามีประสบการณ์เขาก็จะแนะนำอะไรละนะ เรื่องรั่วก็จบไปเพื่อนนะส่วนเสียงดังด้านท้ายเนี่ยเพื่อนก็ทำการ ตรวจเช็ค นะเพื่อนๆนะว่าช่วงล่างมีอะไรเสียหายหรือเปล่าแต่ว่าก็พบว่าไม่ได้มีช่วงล่างเสียหายนะแล้วก็พบว่ายางเนี่ยเขาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทีนี้มันก็ก้ำกึ่งไงเพื่อนว่ามันจะเป็นเสียงยางหรือว่า เสียงอะไรนะก็เลยโอเค มีการขึ้นปั่นดูนะเพื่อนนะก็คือมันจะมีหัวข้อที่เราเอาไว้ทดสอบได้นะตรง ที่เรือนไมล์อะไรเงี้ยนะเดี๋ยววันหลังผมอาจจะทำคลิปไว้ว่าเรากดปิดกดเปิดยังไงนะ ก็เหมือนเราขึ้น dyno อะไรเงี้ยเพื่อนๆนะก็จะสามารถปั่นได้นะก็ขึ้นขับดูปั่นดูเสียงก็พบว่าเสียงดังมันมาจากตัวลูกปืนล้อนะเพื่อนนะ ลูกปืนล้อหลังซ้ายแล้วก็ขวาเลยนะทั้งคู่เลยนะก็มันจะได้แยก แยกส่วนได้ง่ายเพื่อนนะถ้าเราสามารถ ทำได้แบบในขณะที่ไม่ต้องขับอะไรเงี้ยนะ ก็ขึ้นปั่นได้ ก็อาจจะเกิดได้จากหนึ่งอายุการใช้งานเพื่อนคันนี้ก็แสนแปดแล้วนะ แสนแปดหมื่นกิโลเมตรแล้วก็ได้อายุอยู่ก็สิบปีละรถนะ อ่าหรือว่าอาจจะ ลุยน้ำมาอะไรเงี้ยนะเพื่อนนะก็เกิดขึ้นได้นะแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็ อ่าไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรนะก็หลายๆรุ่นหลายๆอะไรก็จะเกิด เป็น ก็ทีนี้ผมก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆอัดเรียบร้อยแล้วนะ มีการถอดอะไรแล้วก็อาจจะมาวิ่งดูอันดับแรกก็ดูว่าเสียงที่ลูกค้าแจ้งเนี่ยหายหรือเปล่านะอันดับแรกเลยก็ make sure ก่อนดูเรื่องรั่วเรื่องอะไรด้วยเพราะว่า อ่าเราถอด เราถอดไอ้พวก O-ring เทอร์โบอะไรเงี้ยนะก็ดูเรื่องว่าน้ำมันเครื่อง ไม่รั่วแล้วก็ดูเรื่องเสียงดังนะเสียงดังที่ลูกค้าแจ้งหายไปเนี่ยก็เดี๋ยววิ่งสักประมาณ สามสิบสี่สิบ โลเพื่อนนะก็ดูได้ทั้งสองอาการแล้วสุดท้ายก็ต้องดูเรื่องของศูนย์ล้อเลยด้วยนะเพราะเรามีการถอดประกอบช่วงล่างอะไรเงี้ยก็ ทีเดียวเลยนะแต่ออกมาก็รู้แล้วเนี่ยก็จะไหลขวานิดๆนะก็อาจจะต้องไปปรับแก้ศูนย์ล้อไปแต่ก็เดี๋ยวต้องมาโฟกัสก่อนว่าเสียงมันหายหรือเปล่านะเอาทีละแผลแล้วกันนะ ก็จะประมาณนี้นะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ เดี๋ยวกำลังจะออก โค้งแล้วเพื่อนๆนะออกได้ทำความเร็วแล้วจะได้รู้ว่ามันเป็นไง ถ้ามันเป็นเนี่ยเพื่อนเราขับเนี่ย เล่นเนี่ยแปดสิบร้อยนึงเนี่ยออกไปเนี่ยได้ยินตลอดอะเหมือนมีมอเตอร์ไซค์ขับตามข้างหลังอะนะอย่างเพื่อนๆใช้รถอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะเคยมีประสบการณ์นี้บ้างนะว่าลูกปืนล้อหลังมันดังอะไรเงี้ยนะหรือว่าบาง บางท่านอาจจะเจอลูกปืนล้อหน้าดังอะไรเงี้ยนะแต่ลูกปืนล้อหน้าเนี่ยมันก็สามารถปรับตั้งได้เพื่อนนะ ถ้าเกิดว่ามันในการ maintenance เนี่ย ศูนย์บริการหรือว่าอู่ที่ได้มาตรฐานเนี่ยเขาก็จะทำการตรวจเช็คให้แล้วว่าเอ๊ะ รุ่นอ่ามันมีระยะนะอัดจระบีใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็กลับปรับตั้งตามระยะใหม่อะไรเงี้ยนะ ปรับตั้งให้เขาได้ตำแหน่งใหม่นะบางรุ่นก็ปรับตั้งได้เพื่อนนะแต่ไอ้พวก body สองศูนย์สี่ สองหนึ่งสองเงี้ยสองหนึ่งหนึ่งอะไรพวกนี้ยังปรับตั้งได้อยู่นะรุ่นใหม่ๆก็อาจจะไม่ได้ละ นะ ก็ เป็น อาจจะระบีบางทีจระบีแห้งอะไรเพื่อนนะแล้วก็มีระยะคอนอะไรเงี้ยก็ อาจจะทำให้มันเกิดเสียงได้นะ อะไรเงี้ย อ่าแล้วถ้าเกิดว่าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ย ก็อาจจะเกิดอาการไหม้ได้นะหรือว่า ถ้าเยอะๆเลยเนี่ยหลวมเยอะเนี่ยก็อาจจะเคยเจอในบางเคสนะเพื่อนนะไฟ อี เอส พี โชว์อะไรเงี้ยก็เจอบ้างแต่แต่น้อยนะ เพราะว่า maintenance นี่ไงเขาน่าจะเจออยู่แล้วล่ะนะการตรวจเช็คเนี่ยเขา ต้องดูให้อยู่แล้ว ตอนนี้ก็ขับอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบเพื่อนๆนะ ลองดู รถเยอะนิดนึง โอเคเพื่อนตอนนี้ขึ้นร้อยฮะ ร้อย แป๊บนึง ปุ๊บ เพื่อน ร้อยนึงละไม่น่ามีปัญหาเพื่อนนะเนียน เนียนอยู่เนียนอยู่นะสบายสบาย จบเพื่อนๆนะ ก็เดี๋ยว ไปวิ่งอีกสักหน่อยดูกลับมาดูเช็ครอยรั่ว น้ำมันเครื่องดูน้ำหล่อเย็นอะไรต่างๆปุ๊บก็ส่งตั้งศูนย์ล้อละไม่น่ามีอะไรนะ โอเคครับเพื่อนๆยังไงวันนี้ก็ ขอตัวก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆนะกับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะ C Class ครับนะกับอาการน้ำมันรั่วแล้วก็ เสียงดังด้านหลังนะงานนี้ก็ขอตัวก่อนครับ บาย